สนับสนุนโดย Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคู่มันมวยไทยครับสำหรับวันนี้มีผมธนพลคงกระพันธ์รับหน้าที่บรรยายครับวันนี้เราไปกันที่เวทีมวยลุมพินีครับในศึกวันวีรพลครับของนายวีรพลแป้นช่วยครับหรือหมูภูเก็ตครับคู่ที่ท่านจะได้รับชมครับเป็นคู่ที่3ของรายการนะครับ เป็นการพบกันระหว่าง ขุนเดี่ยว พยัพคำพันธ์ครับเจอกับทางด้านฉลามขาวศิษย์ซ้อรถครับ คู่นี้ครับมาดู3ไฟต์ล่าสุดนะครับ ทางด้านขุนเดี่ยวครับก็เป็นฝ่ายชนะ ขออภัยครับเป็นฝ่ายแพ้น็อกให้กับทางด้านซุปเปอร์แจ็คสอยุพินดาในยกที่2นะครับ แล้วก็มาชนะคะแนนซุปเปอร์แจ็คสอยุพินดาแก้มือได้สำเร็จครับที่ลุมพินีไฟต์ล่าสุดครับชนะน็อกทางด้านของนักรบวสุนทรนนท์นะครับ ในยกที่4ส่วนทางด้านของฉลามขาวศิษย์ซ้อรถครับก็แพ้คะแนนให้กับเพชรใต้เกียรตินดีนะครับแล้วก็มาแพ้คะแนนให้กับยอดเอกเทศบาลบางสวรรค์นะครับแล้วก็ ล่าสุดครับ ชนะน็อกทางด้านเจนสริญญามวยไทยในยกที่2นะครับ มาดูครับรูปร่างแม่ได้เปรียบแน่นอนครับขุนเดี่ยวสูงยาวกว่าฉลามขาวแม่ ดูครับจังหวะ ลุยแรกนะครับเป็นมวยบู๊อีกคนนึงแหละครับ กล้าสู้กล้าชนครับจังหวะเตะต่อยหนักหน่วงรุนแรงนะครับ ส่วนทางด้านของขุนเดี่ยวนี่แม่จังหวะ ดักจังหวะโต้นี่ดูดีครับ วงในนี่ก็ ถือว่าใช้ได้ครับโอ้โหแต่ฉลามขาวนี่มวย fighter ครับ ดูแล้วครับ entertain คนดูจริงๆครับ โดนยัดไส้เข้าไปยังไม่มีอาการเลยครับ โอ้โห เปรียบเหมือน10ล้อกับรถปิกอัพเลยครับ วางแม่ โอ้โหโดนเข้าไปครับแต่ยังบังไว้ได้หมดเลยครับเก็บอาวุธไว้ได้ครับหลบแล้วนี่แหละครับโอ้ยเตะเจาะยางเข้าไปเอามีหมัดฮุก แม่ทั้งฮุกทั้งอัปเปอร์คัตครับเอาแต่วงในนี่ นี่แหละครับ โหดมันฮาแล้วครับอย่างนี้ ดูครับ โอ้ยนี่แหละครับต้องสู้ครับ ตัวเล็กกว่าครับแต่ต้องลงทุนครับ โดนบ่อยๆนี่ไม่ดีเหมือนกันนะครับเอาละครับได้จังหวะ ถือคติสักอย่างครับสำหรับฉลามขาว ตีได้ตีไปเตะได้เตะไปแต่ที่ค่ายเองห้ามโวย โดนอีกแล้วครับ แม่พยายาม โอ้โหต้องลงทุนครับนี่นะครับนักลงทุน สถานการณ์บท2ยกนี่โอ้โหต้องบอกทางแดงนี่เตะอย่างเงี้ยครับขยับ 5-2 แล้วนี่ยกที่3แล้วครับ เข้าไม่ติดเลยครับตอนนี้เข้าไปก็โดนแข้งซ้ายแข้งขวาครับของ และนี่ครับสีสันอีกมุมหนึ่งครับ ของเวทีมวย หมด3ยกครับสถานการณ์ ต้องบอกว่าโอ้โหขยับครับขุนเดี่ยวนี่ได้เปรียบถึง 8-1 เลยครับ ขุนเดี่ยวพยัพคำพันธ์ครับ ดูครับเกมยกที่4ดีฉลามขาวจะแก้เกมมันยังไงครับดวงในนี่ก็แม่ งัดศอกแล้วครับ ขาอีกครั้งหนึ่งแม่ดูครับเบิร์นแข้งซ้าย2ดอกติดกันแล้วเข้าในครับ แม่กดมิดเลยครับตอนนี้ แต่สู้จริงๆครับต้องยอมรับฉลามขาวนี่แหละครับ จังหวะครับ ต้อง ขุนเดี่ยวก็ต้องระวังเหมือนกันครับแม่โดนแล้วมีเป๋เหมือนกันครับเจาะยาง แม่ดูครับเสียงท่านรอง โอ้โหแต่ยอมรับครับ แข็งแกร่งจริงๆครับ ตั้งแต่โดนบ่อยๆ ก็ต้องดูครับเริ่มจะมียุบมีย่นแล้วครับตอนนี้ช้าลงแล้วครับ เลือกเอาเลยครับ นี่ครับ ก็ค่อยๆไหลแล้วครับตอนนี้สถานการณ์ พอดูแล้วครับดูครับแทงกันเป็นว่าเล่นเลยครับแล้วโดนอย่างนี้ถ้าไม่ยุบก็ไม่ใช่คนแล้วครับ ร่างกายคนเราโดนบ่อยๆโดนย้ำบ่อยๆก็ต้องมียุบมีย่นนะครับ หลบลูกนี้อ้าวยังได้อยู่โอ้หมัดก็ยังมี ลูกฮึดแกนี่หลายก๊อกจริงๆครับโอ้โหโดนเข้าไปครับ2ดอก แต่ยังว่าแล้วครับก็เริ่มแผ่วลงไปแล้วครับช้าลงแล้วครับ นี่แหละครับแล้วก็ พอมียุบมีย่นน้ำหนักอาวุธที่ออกไปก็แผ่วเบาแล้วครับ จากที่หนักนี่ก็ เรียกได้ว่าจะเบาครับแล้วโอ้โหแต่ดูครับฉลามขาวนี่แกมี ก๊อกครับแกมีก๊อก2ก๊อก3ครับ ทำท่าเหมือนจะหมดครับแต่มีฮึดมาตลอดครับ หัวจิตหัวใจต้องยอมรับครับ เข้าไม่ติดเลยครับฉลามขาว ขุนเดี่ยวก็สบายสบายเลยครับ ถีบไปดักเตะไปเนี่ยแหละครับ หมัดก็แยบนั่นแหละครับโอ้โห ลำบากครับอย่างนี้ ฉลามขาวบอกบ่นปวดหัวแล้วครับอย่างนี้เข้าไม่ถึงสักที มีแข้งมีหมัดมีเข่าเลยครับรออ้าวโดนเหมือนกัน แม่โอ้ย หมดยกที่4ครับ มั่นใจแล้วครับทางด้านของ ขุนเดี่ยว ไปแล้วครับตอนนี้31ขั้นต่ำครับ ยกสุดท้ายไม่ต้องอะไรมากครับ ต้องเดินหน้าต่อยหมัดสถานเดียวครับกรรมการบุญพาปรากฏผลครับ ห้ามบนเวที เดินแล้วครับนี่ครับต้องหมัดต่อยแล้ว ไม่สนแล้วครับ ขอต่อยอย่างเดียวครับ จับพลัดจับผลูโดนจุดสำคัญนี่ร่วงได้เหมือนกัน แต่จะเป็นอย่างที่ ตั้งใจไว้หรือเปล่าต้องดูครับนี่แหละครับหมัดมีเฮครับโอ้ยหมัดอัปเปอร์คัตอ้าวมีศอก งัดขึ้นไป เดินต่อโอ้ยแข้งซ้าย ดักรอไว้อยู่แล้ว นั่นแหละครับ เนี่ยกอดแล้วก็ต้องรัดให้แน่นๆแหละครับ ปลอดภัยไว้ก่อนครับ ก็ต้องระวังครับดูครับ อย่างที่บอกครับอ้าวแล้วครับนี่แหละครับ ก็ต้อง ออกมา หายใจสักหน่อยครับ เร่งช่วงต้นยกไปเดี๋ยวดูครับจะมีลูกฮึดอีกหรือเปล่า เข้าไปแล้วครับเริ่มเดินเข้าไปแล้วครับนี่แหละครับอย่างที่บอก มีหลายก๊อก ก็ยอมรับแล้วครับว่าเสียเปรียบรูปร่างเลยครับสำหรับฉลามขาวแต่หัวจิตหัวใจนี่ต้องสู้ฮกครับ ก็น่าจะผ่อนเกม ลงแล้วล่ะครับสำหรับฉลามขาว ก็ต้องยอมรับครับ แพ้ชนะ เป็นเรื่องของเกมกีฬาครับอยู่ที่การเตรียมตัวและการฟิตซ้อมครับ โอ้โห สู้ไม่ได้ก็ต้องยอมครับ แต่ถ้ายังคาใจอยู่ก็ต้องกลับไปฟิตซ้อมเตรียมตัวมาใหม่ครับ แต่ขึ้นชื่อว่าเป็นนักมวยแล้วครับ ขึ้นบนสังเวียนนี่ ก็ไม่ เมื่อโดนประกบขึ้นชกบนสังเวียนก็ต้องสู้แล้วครับหน้าที่ของตัวเองครับ เพราะว่าบางครั้งนี่มีฝืนไปนะครับรู้ตัวว่าสู้ไม่ได้ครับ ฝืนไปนี่โอ้โหอาจเป็นอันตราย ถึงขั้นพิการแล้วก็เสียชีวิตก็มีมาแล้วนะครับสำหรับ การชกมวย คือบางครั้งมันอาจจะไม่ ส่งผลณตอนนี้นะครับแต่ระยะยาวๆนี่ ก็มี หลายท่าน ก็คงเคย ทราบข่าวกันมานะครับ หมดยกสุดท้ายครับแล้วก็กรรมการบุญพาปรากฏผลรวบรวมคะแนนแล้วก็ชูมือให้กับขุน